อื
นั้นคุณนะฮะมันต้องย่อยอย่างดีมากนะวิไม่ใช่ย่อยย่อยเหมือนสับหมู
ม ค่ะ
ครับ
สับหมูชิ้นใหญ่ๆนี่ครับมันเข้าไปได้แต่มันเข้าร่างกายเราไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ
บางคนจะเห็นไหมว่า กินใหญ่เลยนะครับกินกินเข้าไปเดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็กินแต่ทำไมร่างกายไม่แข็งแรง
ครับ อืม
ค่ะ
ทำไมเรารู้สึกว่าผอมได้
ครับ
ค่ะ
เพราะกินเข้าไปแล้วมันย่อยได้แต่มันใช้ชิ้นใหญ่ๆมันดูดซึมไม่ได้
อืมมันก็ถ่ายออกไปหมด
ถ่ายแล้วไม่หมด
อืม
แล้วไม่ถ่ายถ้าไม่ถ่ายแล้วเกิดอะไรขึ้นมา หมักครับ
ครับ
หมักเน่าเหม็นในร่างกายนี่แหละครับคือสิ่งที่เรา
ค่ะ
ทำไมเราถึงเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นไขมันเข้ามา
อืม ครับ
เพราะว่ากระเพาะอาหารเนี่ยย่อยไม่ได้
อ่า
ย่อยไม่ได้อาหารที่คุณสรรหาเข้ามาดีๆทั้งนั้นเลย เน่าครับ
อืม
กลายเป็นโรงงานขยะเลยทีเดียว
เน่าเหม็น โรงงานขยะ
ครับ
ร่างกายเราเนี่ยนะครับ ก็เปรียบเหมือนถุงขยะดีๆนี่เอง
อ๋อ
ถุงขยะที่อยู่ร่างกายเรา
ค่ะ
ปัญหาว่าเราจะเอาถุงขยะเนี่ยเก็บไปทิ้งบ้างหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
แต่หากว่าเราสะสมสะสมสะสมไว้เราไม่ไปทิ้งเลย เน่าครับเละเลยร่างกายเรา
อืม
เมื่อร่างกายเรามีกลิ่น นะเหม็นมากอุจจาระเหม็นปัสสาวะเหม็น
อืม ครับ ครับ
เราต้องรู้นะครับว่าข้างในเราเนี่ยมันเน่าแล้ว
มันเป็นสัญญาณเตือนใช่ไหมคะ
อืม ครับ
สัญญาณ นี่สัญญาณอันตรายที่บ่ง
ครับ
ค่ะ
บอกขึ้นมา ร่างกายเราเนี่ยพูดไม่ได้ครับ
ครับ
แต่เขาส่งสัญญาณเตือนมาตลอดเวลา
อืม
อืม
เรา
ครับ
ฟังมั่งหรือเปล่า
ครับ
เราเคยจูนสัญญาณนี้ติดได้ไหม
ครับ
นะครับเราไม่เคยดูเลย
อืม
อืม
กินก็ไป
ครับ
ทำก็ไปไม่ดูแล
ครับขออีกอันหนึ่ง เป็นกันเยอะเลยครับผมสำหรับ ผมน้องวิอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็
คือ
คนที่อายุใกล้ๆกัน
ไม่ว่า หนุ่มหนุ่มสาวสาวๆหรือว่า คนมีอายุ
อืมครับ
ทุกคนเป็นหมด
ครับออฟฟิศซินโดรม
ออฟฟิศซินโดรม
ค่ะ
ออฟฟิศซินโดรมนี่คืออะไรครับ ออฟฟิศซินโดรมถ้าแปลง่ายๆก็คือโรคที่อยู่ในสำนักงาน
อ่า
พนักงานพวกนี้นะทำงานชั้นดีนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องมาแบกมาหาไม่ต้องไปทำงานกลางไร่กลางนาเลย
ครับ
นะครับแต่ความเจ็บป่วยมากมาย นะนั่งพิมพ์คอมพิวเตอร์
ครับ
นั่งส่งเอกสารเขียนหนังสือ
ครับ
แต่ทำไมเป็นโรคออฟฟิศซินโดรม
อืม
นะครับ อเมริกาเองนะครับ เจอปัญหานี้มากมายนะครับบอกว่าเขาต้องเสียเงินหนึ่งแสนล้าน ล้านเหรียญนะครับ นะครับคิดเป็นเงินไทยประมาณ สามจุดห้า ล้านล้านบาทต่อปีใน
ครับ
การที่จะ ดูแลรักษาคนเป็น ออฟฟิศซินโดรม
โรคเดียวเนี่ยนะ
โรคเดียวครับ
ใช่ไหมครับ
ปวดหลังปวดเอว
อ่า
นะครับปวดศีรษะปวด
ป่า อืม
ครับ
บ่านี่ก็เกิดขึ้นมา
อืม
ก็คือปวดช่วงบนบนเนี่ยก็คือออฟฟิศซินโดรมใช่ไหมครับ
ครับ แล้วโทษใครรู้ไหมครับ
โทษใครคะ
วิ โทษใคร รถเคย
ถ้าเป็นวิ วิก็โทษ เก้าอี้โทษ
เออ
อะไรไปทั่วเลยค่ะ
อ่า
ครับโทษเจ้านายเอ้ยเจ้านายใช้นานเราหนัก
ใช่ นัทนัทจะ ใช่ เราเนี่ยครับ เรามองความผิดต่างๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
เราโยนความผิดมาให้เก้าอี้ นะครับ
อ่า
ให้คอมพิวเตอร์
ครับ
นะครับให้ให้อะไรกันให้ที่นอนหมอนมุ้งหมดเลย
ครับ
ค่ะ
นะครับบางทีให้โยนความผิดให้เมาส์เมาส์คอมพิวเตอร์นะวิ นะครับเห็นไหม
ครับ
มันทำให้เราปวดคอ
อ่า
มันน่าขำมาแล้วครับท่าน
ครับ
นะครับเมาส์ตัวเล็กที่ทำคีย์เป็นคอมพิวเตอร์เนี่ย ทำให้เราปวดคอได้ นะครับ
ได้ยังไงเนาะ
นะครับเราไม่เคยโทษตัวเอง เราเจ็บป่วยขึ้นมาเราเป็นเบาหวานเราเป็นความดัน
ครับ ครับ
เราปวดคอปวดหลัง
ค่ะ
ไม่เคยได้มองตัวเองเลยครับว่า ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นฝีมือ ของเรา ล้วนๆเราไม่ได้ตกเป็นเหยื่อของออฟฟิศซินโดรม
อืม ครับ
เรา เนี่ยนะครับเป็นคนสร้าง สร้างออฟฟิศซินโดรมเข้ามา
ครับ
เพราะพฤติกรรมของเราผิด
อืม
นะครับ
ครับ
พฤติกรรมของเราส่วนตัวนี่ผิด
ครับ
เคยรู้บ้างไหมครับว่า ท่านผิดยังไง
อืม
ไม่เคยรู้
ครับ
เราควรปฏิบัติยังไงล่ะคะ
ออฟฟิศซินโดรมส่วนใหญ่แล้วนะครับเห็นไหมครับปัจจุบันนี้นะพนักงานแต่ละท่าน กินนอน นะครับหรือว่าทำงานดึก
อืม
ทำคอมพิวเตอร์ดึกดึกเดินเดิน
ครับ ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เกิด ไม่ได้ดูเลยว่าการกินการอยู่นี่จะทำยังไงจะกินกี่โมงจะนอนกี่โมงหรือจะกินน้ำยังไงกินอาหารยังไง
ครับ
กินไปตามเรื่อง นะตื่นเช้าขึ้นมานะผมเห็น พนักงานออฟฟิศ ตื่นเช้าขึ้นมาก่อนจะไปกินข้าวเช้า
อืม
กาแฟเย็นแก้วหนึ่งเข้าไปกินอาหาร
ครับ
แล้วกาแฟเย็นหนึ่งแก้ว
ผิด
แล้วบางทีก็บอกว่ากาแฟหรือว่ากาแฟ กาแฟเพียงแก้วเดียว
ครับ
แล้วก็ทำงาน
อืม
นะครับ บางคนก็โอ้โหบ่ายสองโมงบ่ายสามโมง
ครับ
นะครับหรือไปกินอาหารที
ค่ะ
หรือบางคน นอนดูแลครับ ตีหนึ่งตีสองตีสาม
อืม
แล้วลุกขึ้นมาทำงาน มันก็ป่วยนะครับ
เราควรจะนอนกี่โมงล่ะคะถึงจะดี
น่าปกติแล้วคนนอนจะไม่เกินห้าทุ่มนะ
อื
ไม่เกินห้าทุ่ม
ม
ครับละครยังไม่จบนะบางทีนะฮะ
อ้าวนะครับถ้าติดละครมันก็ไม่ไหวนะถ้าทำงานออฟฟิศแล้วนะ
ครับ
ตอนนี้ออฟฟิศซินโดรม เราอยากจะรู้ใช่ไหมว่าเพราะอะไร
ค่ะ
ครับ
แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ดื่มน้ำไม่เป็น
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สนับสนุนโดย Baby Nechela อาหารเสริมจากข้าวกล้องออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกน้อย น้ำมันมะพร้าวบีบเย็นตราปาลิสุด น้ำมันธรรมชาติสำหรับประกอบอาหารตราโคโค่แคร์ สลายเกลียวทอง จี ดี วัน เราใส่ใจสุขภาพของคุณมาตลอด ยี่สิบ ปี
เราอยากจะรู้ใช่ไหมว่าเพราะอะไร
ค่ะ
ครับ
เชื่อไหมว่าครับ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดื่มน้ำไม่เป็น
นะ
หมอแดงพูดอีกแล้วเรื่องน้ำนะครับบางคนบอกแล้วนะครับว่าถ้าเป็นแฟนรายการของหมอแดง
ครับ
ค่ะ
ครับ
หมอแดงพูดอีกแล้วเรื่องน้ำ
อืม
ถ้าไม่จะดื่มน้ำไม่เป็น
ทำไมคุณหมอแดง ย้ำบ่อยจังอะคะ
ครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ผมเกือบสิบปีที่ผมเปิดคลินิกมาเนี่ย
ครับ
ผมมาแก้เรื่องเดียวส่วนใหญ่ๆนะ
อ่า
ผมแก้เรื่องการกินน้ำ
วิธีการกินน้ำ
วิธีการกินน้ำเนี่ยครับ
ครับ
คนไทยไม่ว่าคนไทยหรอกครับ
คนทั่วไป
ทั้ง โลกนี้เลยครับกินน้ำไม่เป็น
ฮะ
เดี๋ยว
คุณหมอแดงเนี่ยนะ
คุณหมอแดงคะ
คุณหมอแดงมีคุณหมอ่แดงคนเดียวนะสู้กับคนทั้งโลกเลยนะ
อ้าวใช ทั้งโลกนะครับเพราะว่าคนไข้ที่มา ก็มีปัญหาในการ ดื่มน้ำไม่เป็น
อืม
คุณหมอแดงคะคือปกติแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณหมอท่านอื่นหรือว่ารายการสุขภาพอื่นๆเนี่ยเขาก็จะบอกว่า
ครับ
ดื่มน้ำก็ไปเถอะเยอะๆดื่มน้ำมากๆยิ่งดี
อืม
เดี๋ยวก่อนคุณหมอแดงบอกว่าดื่มน้ำแล้วทำให้เป็นโรคได้ด้วยเหรอคะ
น้ำเนี่ยนะครับ ทำให้เรือลอยก็ได้
ครับ
หรือจะจมเรือก็ได้
อืม
นะ ถ้ากินน้ำไม่เป็นเนี่ย
ครับ
มันป่วยสารพัดโรคเลย เอาแค่นี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านรู้ถึงวิธีการดื่มน้ำเนี่ยนะครับ
ครับ
โรคที่ท่านเป็นอยู่เนี่ยนะครับ มันลดไปแล้วครับห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ผมกล้านะครับ กล้ายืนยันว่า
ครับ
ไอ้การที่เราใช้วิธีการ ให้ดื่มน้ำให้ถูกต้องเนี่ยนะครับ
อืม
ค่ะ
คนไข้ในประเทศไทยหรือในโรงพยาบาลเนี่ย
ค่ะ
ลดไปครับ
ครับ
ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมกล้ายืนยัน
ขอยกตัวอย่างแล้วกัน
ค่ะ
ผมอ่านมา คือหัวข้อมันชื่อว่า ดื่มน้ำมากๆก็ป่วยได้นะครับรู้สึกว่ามันมันสะท้อนสังคมยังไงไม่รู้
ครับผม
มันน่าสนใจมาก
นะฮะ น่าสนใจ
ครับ
ค่ะ
นะครับ บอกว่ามีคุณครูท่านหนึ่งนะครับประสบปัญหาเกี่ยวกับการดื่มน้ำไม่ถูกต้องนะครับจนทุกข์ทรมาน เป็นโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ ใช้วิธีการรักษาโรคต่างๆมาหลายปีครับเสียเงินเสียเวลาแล้วก็สอนเด็ก ได้ไม่เต็มที่นะครับอาการแรกนะครับ ก็คือ มีอาการปวดไหล่ต้นคอปวดขมับทั้งสองข้าง นะครับหมอบอกว่ากระดูกคอเสื่อม นะครับกล้ามเนื้อต้นคอไหล่อักเสบ ต้องกินยาแก้ปวดแก้อักเสบและทำกายภาพบำบัดสามสิบครั้งนะครับ ตอนที่ทำเนี่ยก็อาการดีขึ้นพอหยุดทำก็ปวดอีกนะครับ ต่อมานะครับยังมีต่ออีกนะครับ อาการปวดเนี่ยชักเริ่มลามลงมาที่สะโพกจุดสลักเพชรนะครับ แล้วก็สุดท้ายลงไปถึงข้อเท้าเลย
อื
นะครับ
ม
หมอบอกว่า เป็นโรคกระดูกทับเส้น นะครับต้องกินยาเหมือนเดิมเลย นะครับและต้องทำกายภาพบำบัดอีก สามสิบครั้ง นะครับ
คือรวมกันเป็นหกสิบครั้งแล้วนะ
รวมกันหกสิบครั้งเลยนะโอ้โหมันเยอะมากนะ
โอ้โห
นะครับไม่ทำก็ไม่ได้เพราะปวดมากไม่รู้จะทำยังไงนะครับแล้วก็ ก่อนมาหาคุณหมอแดงนะครับก็บอกว่าทานยาแล้วทำกายภาพบำบัดครบแล้วด้วยหกสิบครั้งเนี่ยครบแล้วนะครับ แต่อาการปวดก็ไม่ดีขึ้นกลัวว่าหมอจะผ่า ก็เลยหาวิธีการอื่นๆนะครับ พอมาหาคุณหมอแดงนะครับคุณหมอแดงบอกว่า คุณไม่เป็นอะไรมากหรอก นะครับ แค่น้ำนี่แหละเป็นเหตุทำให้เธอป่วยทุกวันนี้นะครับ แค่น้ำ สองถึงสาม แก้วที่เธอดื่มช่วงทานอาหารนะครับ แล้วก็มีผลไม้ฤทธิ์เย็นเช่น ส้มสาลี่ฝรั่ง หมอแดงครับ
สั้นๆว่า
อ่ะเขา เขาเขามี
เป็น
มี
เป็นคุณครู
โรคทับ อ่ามีกระดูกทับเส้น
นะ เป็นคุณครู
เยอะมาก
นะเป็นโรคกระดูกทับเส้นเป็นอะไรมากมายนะครับแต่ทำไมผมบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายมากล่ะ
ครับ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ
ผมจะบอกฟังนะว่า ผมบอกแล้วว่า กระเพาะอาหารเราเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าเราดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆตอนทานอาหารเนี่ย
ครับ
อาหารจะไม่ย่อย
ค่ะวิธีการดื่มน้ำที่ถูกต้องมีอะไรบ้างคะคุณหมอแดง
อ่า
น้ำหนัก
เริ่มมาข้อแรก
ตัว นะครับน้ำหนักตัวถ้าหากว่าท่านหกสิบกิโล
ครับ
ค่ะ
สมมติว่าหกสิบกิโล
ครับ
คูณด้วย สองจุดสอง นะครับเป็นปอนด์
ครับ
หารด้วยสองเป็นออน
ครับ
คูณสามสิบเป็นซีซี
อืม
ค่ะ
นะครับ สามสิบซีซีนะครับ
ครับ
ถ้าหกสิบกิโลก็ได้ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าซีซี
พันเก้าร้อยสี่สิบสี่เอา
ประมาณสองลิตร นะก็
สองลิตร
สองลิตร
ประมาณสองลิตรใช่ไหมครับ
สองลิตรนี่ประมาณกี่แก้วครับคุณหมอ
สองลิตรถ้าหากว่าลิตรหนึ่งถ้าหากห้าแก้วก็เป็นสิบแก้ว
อ่า
สิบแก้วนี่คือต่อวัน
สิบแก้วต่อวัน
ครับผม
นี่คือน้ำ
คือน้ำ
แล้ว
ที่ต้องดื่มต่อวัน
คนน้ำหนักหกสิบกิโลกรัมต้องทานน้ำอย่างน้อย สิบแก้วต่อวัน
ใช่ แต่ว่าสมมติว่าวิสิบแก้วแล้ววิแบบ ทีเดียวเลยค่ะสิบแก้วรวด
ก็จะ
เพราะว่าไม่มีเวลา
อ่า
ไม่มีเวลาเนี่ย
ได้ไหมคะ
หลายคนเลยวิที่เป็นอย่างวิเนี่ยนะ
ครับ
ทำอย่างนี้นะครับบอกว่าไม่ค่อยมีเวลาครับแต่วันวันนี้เวลาทำงานนี่ ไม่มีเวลาที่ดื่มน้ำ
ค่ะ
ดื่มไม่หมดทีเดียวเลยได้ไหม
ครับ
ได้ไหมคะ
ผมบอกว่าที่หลังคุณก็ ดื่มไปทั้งโอ่งเลยสิ
ฮะ
จะได้ต้องไม่ต้องดื่มเลยสิใช่
ทั้งโอ่งเลยเหรอ
ดื่มไปเลยครับให้หมดเลยจะได้ไม่
มัน
ครับ
ต้องเสียเวลา
มันสะสมไม่ได้แล้ว
อ้าวเนี่ยเด็กครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนี้นะครับน้ำสิบแก้วเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ตอนไหนสิบแก้วเนี่ยสองแก้วครับตื่นเช้าขึ้นมา
ครับ
สองสามแก้ว
อืม
เมื่อก่อน
สองถึงสามแก้ว
น้ำสิบแก้วเนี่ยเพื่อให้เลือดเราไม่หนืดสองแก้วสามแก้วตอนเช้า
ค่ะ
เพื่ออะไรครับเพื่อขับเอาของเสียออกจากร่างกาย
ครับ ครับ
อืม
อุจจาระปัสสาวะ
อืม
ของเสียออก
ครับ
อ๋อ
ร่างกายเรามีของเสียผมบอกแล้วถุงขยะอยู่ในร่างกายเรา
ค่ะ
ครับ
เราต้องเอามันออกที่ครับถ้าเก็บไว้มันก็เน่าต่อเหม็นนะครับ
ครับ
ค่ะ
เหม็นคือความเหม็นคือกลิ่นของมะเร็ง จะมา
ถ้าแบบว่าเปรียบเทียบก็คือเหมือนกับว่าเวลาเรา เอ่อในร่างกายตอนกลางคืนท่ออะไรมันจะอุดตันใช่ไหมคะ
อืม ใช่
เราดื่มน้ำไปเหมือนล้างล้างท่อเลย
อ้าว มันเป็นเวลาครับ